อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนวันนี้นะคะมาดูสกุชชี่อันนี้ กันนะคะ
สวัสดี
เฮ้ย เสียงอะไรอะ เสียงอะไรอะ เฮ้ยเสียงอะไรอะ
ฉันเจ็บนะเบาๆฉันหน่อยฉันอยู่นี่
เธอพูดได้เหรอ พูดได้เหรอ
ฉันไม่ใช่ของเล่นธรรมดานะฉันพูดได้ ฉันอย่างนั้นนะ
โอ้อันนี้เป็นแพนด้าบานแลบลิ้น นะคะ
เฮ้ยเจ็บแบบบีบฉันนะ
เดี๋ยวเรามาบีบกัน เฮ้ย
ฉันบอกว่าฉันพูดได้อย่ามามองอย่ามามอง
ไม่เสีย เฮ้ยใครพากเสียงไว้เปล่า
อย่าให้ฉันขึ้นเสียงอีกนะ
เฮ้ยใครพากเสียงไว้เปล่า
ฉันบอกว่าอยู่นี่อยู่นี่
เฮ้ย
ที่เธอวางอยู่นะเข้าใจไหม โง่อย่าบีบกูกูบอกกูพูดได้ไฟ
เธอเหรอพูดได้เหรอ
เข้าใจใช่ไหม
พูดได้ไง
ฉันเป็นสกุชชี่พูดได้ มีคนผลิตมาแบบพรีเมียมไงฉันก็เลยพูดแบบอย่าบีบฉันนะเจ็บเข้าใจไหม
จริงเหรอ
โอ้ย
เฮ้ย
กูบอกกูอย่าบีบไงกูสาพูดดีๆแล้วนะถ้ามึงบีบอีกนะไอ้ขี้ควายไอ้กูบอกว่าอย่าบีบควาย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 อีควาย
กูเกิลมันพูดได้ ชี พูดได้
อีโง่โง่โง่ควายควาย
เธอพูดได้เหรอ เฮ้ย
ฟังปากกูนะว่ากูพูดได้ไม่มีใครมาบันทึกเสียงหรอก
ใช่หรือเปล่า
โอ๊ยกูเจ็บเอ้ย ไม่มีใครมาบันทึกเสียงให้มึงได้ฟังหรอก
หรือว่าต้องมีใครบันทึกเสียงแถวๆนี้แน่เลย แล้วก็มาแอบเปิด
เข้าใจไหมโง่ควายเอ
เฮ้ย มีไหม เฮ้ย้
ย อย่าบีบนะถ้ากูเห็นมึงบีบนะกูจะพูดว่าอีควายอีควายอย่าบีบกูนะอีควาย
ไม่มีนี่ จริงเหรอ
อะไรให้นะถ้ามึงเอาเพื่อนๆกูมาไอ้นี่ด้วยอ่ะมึงเอากูมาด้วยนะกูจะได้ออกเข้าใจไหม
ไปดีกว่า ไม่ไหวละ จริงหรือเปล่า เฮ้ย
ควา
ตายแล้ว
ย นี้เป็นเพียงแค่ความสนุกมีคำหยาบนิดนึงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ
ช่วยด้วยกูชี้ภาคเสียงได้ โดนหลอกแล้ว
อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ